สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ช่องบอลตามควาย by เซนสนนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันพฤหัส 20 เมษายนนะครับแหมวันนี้นี่ก็อย่างในฟุตบอลยุโรปนี่จะชี้ชัดกันแล้วนะครับ ว่าทั้งเซบีย่ากับแมนยูเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายเข้ารอบในยูโรปาลีกนะครับ แต่บอลของเราบอลช่วงเช้าเอาไว้แก้ขัดก็มีมาวิเคราะห์เหมือนเดิม เมื่อวานนี้ต้องขอขิงหน่อยนะครับ ฟอร์มดีเลยเพราะเมื่อวานนี้ ลิเวอร์เพลทนะครับชนะสปอร์ติ้งคริสตัลได้ 4-2 นะครับโอเค อาร์เจนิโนจูเนียร์นี่บุกชนะโครินเทียน2-0 1-0 เลยก็โอเคนะครับ มีสนุดแค่ดานูบิโอนะที่นำก่อนแต่มาโดนกุลานี่แซงชนะ 2-1 นะครับวันนั้นก็ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในแดนบวกนะครับ วันนี้เนี่ยมาลุยกันต่อกับ 3 ทีมนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะวิเคราะห์ ใครอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันอยากเข้ากลุ่ม VIP ก็ add มาได้เลยนะครับ ตามข้างล่างนี้เลยแอดสน99นะครับส่วนวันนี้ก็มีมาฝาก 3 คู่นะครับ ไล่ไปเลยตี 5 7 โมง 9 โมงนะครับตี 5นี่เป็นโคปาซูดาอเมริกาน่านะหรือว่าบอลถ้วยเล็กก็คล้ายๆยูโรป้าของฝั่งอเมริกาใต้นะครับ ส่วนโคปาลิเบร์ตาดอเรสถ้วยใหญ่คล้ายๆแชมเปี้ยนลีกก็เตะ 7 โมงกับ 9 โมงเช้านะครับคู่แรกครับซานลอเรนโซของอาร์เจนเจอกับฟอร์ตาเลซ่าของบราซิลนะครับ คู่นี้นี่ก็เป็นเกมในกลุ่ม H นะครับ ชนะมาด้วยกันเกมแรกทั้งคู่ แล้วก็วันนี้เนี่ยมาเจอกันเอง เพราะฉะนั้น อาร์เจนตินาอย่างซานลอเรนโซเนี่ยเล่นในบ้านนะครับ เจอกับฟอร์ตาเลซ่าจากบราซิล เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยกระแสต่างประเทศก็พุ่งไปที่ทีมเยือนอย่างฟอร์ตาเลซ่านะ ถึงแม้ว่าซานลอเรนโซจะถูกยกให้เป็นต่อนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นบอลที่สูสี แล้วก็ 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ในลีกเนี่ยไม่แพ้ใครมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมุมเสมอวันนี้กว้างมาก คู่แรกให้เชียร์ไปที่ฟอร์ตาเลซ่าทีมเยือนนะครับ น่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย แล้วก็น่าจะมีมุมเซอร์ไพรส์บางทีถึงขนาดพลิกชนะคู่นี้ 4 ดาวนะครับฟอร์ตาเลซ่าคู่ 2 นะครับ ไปดูเวลา 7 โมงนะครับแอตเลติโกนาซิอองนาของโคลัมเบียเจอกับทางด้าน FC เมลกานะครับของทางด้านเปรูนะครับ คู่นี้เนี่ย 4-5 ปีที่แล้วนาซิอองนาเคยเป็นทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้ แล้วก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของโคลัมเบียนะครับ แต่ช่วงนี้ drop ลงมา แล้วก็ ฟอร์มล่าสุดเนี่ยนาซิอองนามีชนะ ได้นัดแรกด้วยการชนะ ปาโตนาโต้นะครับของอาร์เจนตินาได้ 2-1 ส่วนฝั่งเมลกาเนี่ยเกมแรกก็เสมอนะครับ เสมอกับโอลิมเปียโอซุนซิโอนของปารากวัยมา 1-1 เพราะนั้นวันนี้เนี่ย นาซิองนาวเล่นในบ้านก็ดูเหนือกว่านะครับ แต่ก็ตามในช่วงหลังฟอร์มของเมลกาดูดีนะครับ เพราะว่าไม่แพ้ใครมา 5 เกมในลีกเปรู ดังนั้นถ้าจะแพ้ก็แพ้แค่ประตูเดียว แล้วก็มุมเสมอก็มีคู่นี้ให้เชียร์ FC เมลกาทีมเยือนจากเปรูนะครับ เป็นทีเด็ดคู่ที่ 2 ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ ไปเวลา 9 โมงเช้านะครับลิเบอร์ตัดอาซุนซิโอนของปารากวัย เจอกับอาเรนซาลิม่าของเปรูนะครับ คู่นี้เนี่ย เจ้าบ้านลิเบอร์ตัดถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ถือว่าดีทีเดียว5เกมหลังสุดชนะถึง4เสมอ1ไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนไอทางด้านอารินซาลิมาเนี่ยมาจากเปรูแล้วก็ฟอร์มยังเป็นรองเยอะเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยวันนี้5ดาวนะครับลิเบอร์ตัดเล่นในบ้านมีกองหน้าตัวเก่าทั้งซานตาครูสทั้งออสการ์คาโดโซนะครับคู่นี้น่าจะชนะทางด้านอาเรนซาลิมาได้ไม่ยากนะครับแหมพูดชื่อทีมผิดกันเลยคู่นี้เชียร์ลิเบอร์ตัดนะครับน่าจะชนะได้1ประตูขึ้นไปเชียร์ไปที่ลิเบอร์ตัดเจ้าบ้านนะครับกระแสต่างประเทศก็พุ่งไปที่ฝั่งเจ้าบ้านเพราะนั้นวันนี้3คู่นะครับบอลเช้าบอลตามควายชอบไปที่ฟอร์ตาเลซ่าใน เวลาตี 5นะครับแล้วก็เชียร์ทางด้าน FC เมลกาเวลา 7 โมงรวมถึงคู่9 โมงเช้าเนี่ยให้เชียร์ลิเบอร์ตัดนะครับฝากไว้3คู่และย้ำอีกทีนะครับฝากเรียกได้ว่าไลน์แอดข้างล่างด้วยนะครับตามนี้เลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ